เอามันไม่ตีโอเมนว่ะโอ้โห
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวไอ้เหี้ยกูไหลป้อมยาว
กูละจะอ้วกกับมิตรภาพของพวกมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละมึงจะ อยู่ที่ว่าใครจะเปิดก่อนแค่นั้นเองกูจะทำลายมิตรภาพอันสวยงามของพวกมึงอาเล็กเตอร์อาเล็กเตอร์
โอ้ยตีแล้วตีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
จับเอาไว้ในกายเธอคือดอกไม้
จะเลย โอเคโอเค
แมวแมว <laughs> เป็นหมานะไม่ได้เป็นแมวก็วิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นโดยผมเองครับแล้วก็ผมเองแล้วก็เพื่อนๆผมนะครับคือคลิปนี้ตามคอนเซปต์ที่ผมจะทำนั้นก็คือการรวมตัวของตัวล็อกครับทุกคนน่าจะเห็นอยู่ว่าหลังจากอัพ patch ใหม่มาไม่รู้ความรู้สึกผมเองหรือเปล่านะเพราะว่ายังไม่ได้ไปอ่าน patch อย่างละเอียดอเล็กเตอร์นะครับล็อกรัวมากในช่วง late game นะครับทุกๆ10วิเนี่ยเขาสามารถล็อกเราได้แบบรัวๆจนน่ารำคาญเลยวันนี้เนี่ยผมเลยทำทีมประสานครับตัวล็อกทั้งหมด3ตัวในทีมนะครับก็จะประกอบไปด้วยอเล็กเตอร์ยืน1อารัมยืน2และโอเมนยืน3นะครับอีก2ตัวเนี่ยก็เล่นตามปกติเราจะสร้างความรำคาญให้กับศัตรูได้แค่ไหนเนี่ยมาดูกันนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากที่ทุกคนไม่สามารถที่จะพลาดได้ครับสำหรับหนุ่มๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดก็อยากจะให้ดูคลิปจนจบนะครับบอกเลยว่าเด็ดดวงจริงๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยเพราะว่า 80% ของคนที่ดูช่องนี้เนี่ยยังไม่กด Subscribe ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะพี่น้องอี
มีผมไปล้างเหมือนล้างอะไรเนี่ย
โทรศัพท์สวยเนาะโทรศัพท์สวยไหมเอ็มโทรศัพท์สวยปะรุ่นอะไรวะ
โอ้
iPhone 7 หรือไม่ก็ 8
สวยจริงพี่
ไม่กูว่าไอโฟน
แต่ถ้าเขาอยากได้ iPhone 12 ก็
สวยก็โทรศัพท์ก็คนถืออะ
inbox มานะครับเดี๋ยวจะส่งแบบโมเดลไปให้แบบคือเอาไว้ตั้งโชว์ก่อนไม่ได้หมูมึงเป็นผงอะกูบอกเลย โอ้ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นคู่รักกันหรือเพื่อนสาวหรืออะไรวะเนี่ย
ได้เกลียน
เป็นสาว
เพื่อนสาวพี่
โอเคทุกคนครับฝั่งด้านเราเนี่ยมีตัวล็อกกันทั้งหมด3ตัวก็จะประกอบไปด้วยอเล็กซ์เตอร์อารัมและโอเมนนะครับส่วนตัวอื่นก็ขยะ
โอ้โหพี่ได้การออกเกมแล้วนะพี่
หยอก ลาวิวก็ยังล็อกได้นะใช้ ulti ล็อกเป้าไงแต่ไอผีเสื้อนี่ดิขยะ
ผมก็ล็อกได้ โอ้ดู
เอลันเดอร์เอลันดอร์เมด
โอ้ ใช่ครับโอ้ยดูดิโอ้ยเปิดจาน
อย่าชมอย่าชมเดี๋ยวเด็กมันเหลือง
กูเจอตัวเฮียนี่ด้วยโอ้โห
เอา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 
จะล็อกจะ
เอา
รัก มีผู้หญิงเหรอผู้หญิงคนไหนวะใครก็ได้ช่วยเดาหน่อยผู้หญิงคนไหน
ผมว่าจากเส้นผมนะ
ผู้หญิงคนไหนฟลอเรนติโน่เหรอ
เมโมเม โมเมโมเมบัตเตอร์ไฟจ้า
โอ
โอ้ย้ป่าเหมือนกันเขาชอบเล่นป่าเหมือนผมเลยอะผมได้คิดชัด
เอ้ย
แต่เขาไม่ชอบเองไงในประเด็นนะ
อืม
ๆใช่หรือเปล่า
เขาชอบคนที่เล่นอารัม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละมึงจะ อยู่ที่ว่าใครจะเปิดก่อนแค่นั้นเอง ความไว้ใจมันอยู่ที่ว่าใครเปิดก่อนนะตอนเนี้ย
เฟลลี่เฟลลี่
โอ้ยฝ่ายมันมีแคทเธอรีนนะ
เดี๋ยวมันก็รู้ว่า friendly มันเป็นมันปรือไปช่วย
เอาอะไรวะน่ะ
เฟลลี่
เพื่อนกันไปกับมันไป
แคทเธอรีนยิงมัน
ไปไปไป
ฝ่ายมันมีแคทเธอรีนนะ
ไปไปมึงเล่นกันไปไปเดินผ่าน
ไปไปเลย อินดี้จัด
ไกลไป
กูไปด้วยกูไปด้วยไปด้วย
มันบอกไปใกล้ๆดู
ไปก็ได้ด้วยนะก็ได้
โอ้ยแคทเธอรีนฟิกเกอร์โยก
ข้างหลังข้างหลัง
ฮัลโหล
มันจะฆ่าผมมันจะเข้ามาฆ่าผมมันจะเข้ามาฆ่าผม
ช่วยด้วยเอเลนดอร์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 เอเลน
ไอ้เหี้ยเดินกันเป็นเพื่อนเลย
เกมนี้มันไม่มีมิตรหรอกว่ะ
เลือดชนะ
เออมึงระหว่างที่มึงขำอยู่ตังมึงน้อยกว่ามันน่ะมึงคิดแค่นี้ก็พอ
เอ้ย
เปล่าตังมึงเยอะกว่า
เฮ้ยแคทเธอรีนยิงกูแคทเธอรีนยิงกู
มีจับปู
ล็อกซ้ำไปอีก
แคทเธอรีนยิงก
ล็อกูสองล็อก
แคทเธอรีนยิงกู
สามล็อกเฮ้ยตายวะน่ะ เรียบร้อย
ตายดิ
รออะไรล่ะ
ล็อกตะกระดาษนั้น
ตอนนี้นะครับ ulti ผมตอนนี้อัพไป1ครั้งเนี่ยจะ cooldown 32 วินาทีต่อ1การใช้นะครับกูมาแล้วกูจะทำลายมิตรภาพอันสวยงามของพวกมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย้
จะทำลายมิตรภาพของพวกมึงเถอะอาเรส
มันไม่อยู่
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
มิตรภาพนะเหรอ
กลางมันโดด
นั่นนะเหรอ นี่มาเหมือนบทหนังเลยฉันจะทำลายมันซะนี่กูเป็นตัวร้ายละกันนะคงเป็นมิตรกันสัก
เออ นะ
กูเป็นมิจฉาชีพให้ละกันนะ
ก็พี่เรา
ล็อกเหรอจัดให้ดิมิตรภาพนั่นเหรอตายไปซะ
นี่ไงตรงนี้ต่อโอ้โหแม่ง
เอเลนดอกละ
เลยนะ ตัวร้ายอะ
มันเร็วงั้นเอาไว้จัดมาจัดมาดิจัดมาจัดมาดิถ้าคิดว่ามึงทำได้กูจะล็อกให้หัวทิ่มเลย โอ้โหมึงยังจะเอาเป็นเพื่อนอีกนะ
เอาแล้วฟงแล้วฟง
ไปเอ็มไปลงข้างล่างอีกรอบไปเอาไม่ให้หัวโยกอุ้ยอุ้ย
โอ้
แม่มาแม่
มันขนคนละ
โอ้ย
มาแม่มาแม่มา
คนคนละ
อาเล็กเตอร์อาเล็กเตอร์
โอ้ยติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
จับเอาไว้ในกาย
มาแล้วมาแล้ว
ทะเล
เธอคือดอกไม้
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้ว
จับมัน
จะมา
จับมัน
จะมา
โดนจับจับ
เฮ้ย
ตัด
โอ้ยจับ
อะไรอะไรอะไร
อารัม
เยอะเลยเยอะเลย
อารัม
ยะเรยะเร
อะไรอะไร
อย่าเลยอย่าเลย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะพี่
โอ้ได้ปลาหายไป
โอเมนวิ่งวิ่งวิ่งโอเมนเอามันไม่ตีโอเมนว่ะโอ้โห
มันไม่จับ
เฮ้ยคนเดียวคนเดียวไอ้
มันไม่
กูละจะอ้วกกับมิตรภาพของพวกมึง
เหี้ยกูไหลป้อมยา
อ่า
พี่จะยื้อเอาไว้เอ็ม พี่จะยื้อเอาไว้จนกว่าเอ็งจะมา
สวย
นี่ไงอย่าทำพี่ผม
มิตรภาพของเราสวยงามกว่าลุมกระตืบ
ใช่
เออกูไม่รอดแล้วเพื่อนเอ้า
ไม่กูโดนไหล
ตุบโอ้ยโดนไปโอ้โหถ้าโดนนะ
ตาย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  อะไรคุณทำอะไรคุณทำอะไรคุณโดนสองล็อกสองล็อกฉันรับไม่ไหวอะบอกเลย
อะไรอะไรทำอะไร <laughs> เราจะ นี่ไงมาทำไมอะมาทำไมโอ้โห
แอบพุ่มนี้แอบพุ่มนี้แอบพุ่มนี้เดี๋ยวมันจะมาหาเพื่อนรักมันเรียนล่างเนี่ยเราใช้ไอ้นี่ล่อซื้อมันเอา11
ตีเถอะ
วิ
เพื่อนรักหารีโมท
เอ๊ะเพื่อนรักเนี่ย
อ๋อเพื่อนรักก็โอเค
คอยดูมันวิ่งมาเลยนะ
ตัวเต้ตัวเต้ตัวเต้
เพื่อนรักแบบทอมแอนเจอรี่อ่ะ
โอ้ถ้าเพื่อนรักฟาดป้อมมือขนาดนี้กูไม่รักหรอกกูบอกเลยเพื่อนรัก
เฮ้ยเต้นเต้นเต้นเชิญเต้นเชิญเต้นเชิญเต้น
ชวนเต้นอะไรล่ะกู flicker ล็อกแม่งเลยดิ
อย่าดัน
เดี๋ยวนะ
โอเค ชนะเพื่อนมันพูดขนาดนั้นแล้วมึงก็ยังทำมันเนาะพอแล้วไม่ต้อง
มิตรภาพ
<laughs>
<laughs>
จะแพ้แล้วมิตรภาพเหรอเพิ่งรู้เหรอมึงต้องกวนพอตั้งนานแล้ว
บอกตั้งแต่ต้นเกม
ความไว้ใจทำให้คนโง่งมงายเคยฟังไหมกู
กูได้
ล็อกก่อนเลยละกัน
สองล็อกสองล็อก
ช่วงนี้โควิดเอาเกี่ยวอะไรกันนะ
ฮากันเลยวะ
เกี่ยวอะไรกันนะ
จูบ้านจนหลอน
อยู่บ้านก่อน
อ๋ออยู่บ้านก่อนโอเค หยุดเชื้อเพื่อชาติเร็วเขาบอกให้เราไปกักตัวที่บ้านเราอะลืมเลยถ้าแพ้ไม่แจกไอจี
เฮ้ยผู้หญิงเปล่าพี่
อุ้
ผู้หญิง พี่ก็ยอมแพ้ก็ยอมแพ้นะโอ้ก็ยอมแพ้เดียว
ย กดยอมแล้วมะ
ไอจีมากดยอมเลย
กดยอม ดีกว่ามาก
จริงพี่
กดยอมเลยไอจีมานี่กดยอมเลย
<laughs>
หาไอจีมานี่กดยอมเลยทักมาละกันทักมาละกันได้นะ
ชอบเลย ทำไม่ได้หรอกถ้าตรงเนี้ย
ส่งมาในนี้เลยกดยอมให้เลยหาให้เอ็มเว้ย
เออ
หาแฟนให้น้องครับ
มากกับ
<laughs>
เช็คโปรไฟล์ให้แป๊บนึงผมเปิดไอจีรอเลย
ค่ายหมด
อะไรฆ่าให้หมดถ้าอย่างนั้นนะฆ่าให้หมด
บัง
ค่ายให้หมดเอาให้หมด
กู บังซูมให้บังซูมให้
บังอาจมาหลอก
ฆ่าให้หมดไม่ให้ดีนัก
ฮะ จะให้ไม่ให้จะให้ไม่ให้ฮะ
ฆ่าให้เหลือตัวเดียวเพื่อเป็นคำขู่
เออกูนี่
นั่นแหละ
ต่อยมากำลังเลยเห็นไหมพอมันใกล้ตายมัน <laughs> ขู่เจ๊เดี๋ยวพิมพ์กันไม่หยุดเลย
<laughs>
โอ้โห
ไม่งั้นก็
ไอจีอะไร
เอาว่ะ
โอ้ให้
วะน่ะ
กูว่าหนังก็วะ
ชื่อนิยายเปล่าพี่
เดี๋ยว
ดูสิ
cover me cover me
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
cover me โอ้
เยี่ยม
cover me โอ้ cover me อ่า
นี่
ใช่ป่าวะ อุ้ย คุก
จริงเปล่าพี่
อุ้ยเจอแล้ว
โอเคครับอ๋อ
มุม
ก็ตอนนี้เลย
เจอแล้วไปเราไฟรอบหนึ่ง
เหลี่ยมไหม
ฆ่าให้เขาตายให้หมดแล้วเรากดยอมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมเราจะไม่เหลี่ยมอียอมเลยด้วยนะครูเขียนกันโชคทรัพย์กันเหรอ เอากดยอมทุกคน
ท่านกดยอม
กดวาร์ปกดวาร์ปวาร์ปวาร์ป
กดยอมกดยอมกดยอม
อะยอมยอมก็ยอมไอ้เอาจีมาแลกกันยอม เก
คุ้มิ
นวัตตาฟ้าพ่อเล่นละดับประเทศไม่เขาเ
ใช่เหรอ อุ้ย
ไอ้ส้มมานะพี่
อ้ย ไม่เขาติดเล่นน่ะเขาติดเล่น
ไอ้ม่วง86
เขาติดเล่นกับเราเกินจนมันโดนกดยับเลยมันดิ้นไม่ได้แล้วไงเพราะว่าตัวล็อกเราเยอะฟอร์เรนมันเล่นได้ที่ไหนอะมึงบ้าเปล่า
ไม่ เอาจริง เจอระดับประเทศมึงก็ส่ายหัวเออไอ้เหี้ย
<laughs> เล่นจบเพิ่งเห็นครับทุกคนโฟร์เล่นระดับประเทศโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าใครจะไป follow IG ก็ไม่ให้ครับผมเบอร์หมดอะถ้าอยากได้เหรอก็ไม่ให้อยู่ดีอะเบอร์หมดอะ
อุ้ยเขาแจก Discord ด้วยนะฮัลโหล
<laughs> ก็
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จาก Discord จริงเหรอ
ใช่เนี่ย
มึงเอามาจากไหนมึงอะ
ข้อของ IG น้องเขาไงกูขอไปแล้วขอเข้าไปแล้ว
นี่ไง
มึงคุยกันทาง
เรียบร้อย
IG แล้วเหรอ
ไม่ Discord น้องเอ้ยน้องเขาอยู่ด้วยเนี่ยเขากูไปแล้วนะบ๊ายบายเดี๋ยวมา
ไม่คุยมี Discord อยู่แล้ว
เอา Discord มาให้กูก่อนส
ไอ้เหี้ย เอ้ยเอามาดิ
ิ
ยอดฟอร์เขาจะพุ่ง
โอ้โห
คนไหนเอ่ย
ชิบหายแล้วไอ้
ผิดเปล่า
คนเดียวกันเลย
เบลดิเรามาจากไหนกันเอ่ย
เห็นมีคนบอกมา
ใช่ใช่ใช่
เราตกใจ
คุณต้องออกจาก Discord เขาแล้วนะครับนี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขานะครับคุณจะเข้ามาโดยพลการอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเข้ามาคุย
เออเห็นไหมพี่เขาบอกไม่เป็นไรเนี่ย
คนไหนเล่นฟลอเรนติโน่มาตาสักครู่ครับอันนี้ของจริงไหมเนี่ยหรือว่าเขาให้ IG มามั่วๆเนี่ย
ไปเอาดิสมาเรามาจากไหนเนี่ย
ประเด็นคือเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ที่เจอฟอร์เรนน่ะใครเล่นฟอร์เรนเลย
ฮะ
พี่ขอโทษ
ว่าไง
อ๋อคนนี้แหละเลย
เจอตัว
สวัสดีครับตามเมื่อกี้ใช่ไหม
จะบอกนะว่าเจ้าของ IG ไม่ได้เล่นด้วยตามเมื่อ
กี้ผมไม่ได้เล่นฟอร์เรนผมตามคนเล่นฟอร์เรนมาให้เคไหม
ได้เลยครับ
เดี๋ยวกูสวยสกาย
ทำไมอ่ะเมื่อกี้เล่นกันเหรอหรือแล้วเขาเอาดิสมาให้เหรอ
ไม่
พี่การคุณทำอะไรกับกูเนี่ย
คือเมื่อกี้ เล่น RoV อยู่ใช่ไหมเจอกัน55แล้วเขาบอกว่าจะให้ IG แม่สาวคนหนึ่งมาแล้วเขาบอกว่าให้เรากดยอมไงพอเราได้ IG เราก็กดยอมแล้วในหน้า IG มันมี Discord แปะอยู่ก็เลย IG นั่นแหละ
อ๋อ IG เรา อ๋อ โอ้โหเข้ากันมากันเต็มเลยโอ้โห
หนึ่งนะคนที่เล่นฟอร์เรนโน่กำลังจะเข้ามาแล้วแหละ
คนปล่อยวาร์ปมาแล้วเนี่ย
มึงเอากูไปทำอาหารกินอย่างนี้ไม่ได้ไอ้
ปิดตามมา
แต่พี่แต่น้องบอก
เมื่อกี้ผมบอด้ามอ่ะ เมื่อกี้ผมขึ้นบอด้ามอ่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราให้ยศก่อนแป๊บนึงนะ
เอาแล้วเมื่อกี้คือเจ้าของ IG ไม่ได้อยู่ในทีมใน5คนนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้อยู่ด้วย
เนี่ย ฟังก่อนทุกคนฟังทุกคนฟังคุบปากคุบปากคุบปากก่อนแล้วฟังผมโอเคพี่ชาย อันเนี้ยไอเนี้ยเป็นน้องผมเข้าใจป่ะแล้วก็ไอคนที่ชื่อโมเมอ่ะมันไปก๊อปรูปเขามาแล้วมาตั้ง
แป๊บนึงนะ
จะเลินละ
ไปเข้ารูปใครมาวะ
โอเคครับไม่คือผมว่า
แต่ละคนนะ
ผมมาถ่ายคอนเทนต์ไงผม
ที่นี้เนี่ย
มาถ่ายคอนเทนต์ใน YouTube แล้วบังเอิญเจอก็เลยมันเป็น moment ก็เลยถ่ายกันอยู่นั่นแหละ
แต่ละคนโอ้โหเข้ามาเต็มเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ได้คลิป
ไอวีโอไอ
ได้คลิปแต่เดี๋ยวพี่จะเซ็นเซอร์พวกไอ IG อะไรให้เพราะว่าเดี๋ยวคนมันตามมาไม่รู้มันจะตามมาปั่นตามอะไรมาไงพี่จะเบลอไว้ให้
ขอลิงก์ช่องด้วยครับพี่
พี่ส่ง
เดี๋ยวกูก็ให้เดี๋ยว
เลยนะครับ
เดี๋ยวพี่ทิ้งให้ในช่อง Welcome เอ้ยทั่วไปเดือนไหนเอ่ย
มาคุย
มาคุยกัน กูขอสงบสติลงมาด้วย
ผมว่าเขาน่าจะเอาโมเมไปขายหลายตาแล้วนะไม่น่าจะตาเดียว
เฮ้ย
กล้าเหรอ
เฮียตาบานเหรอเฮ้ย
นี่เป็นเหตุไงผมบอกแล้ว
รับปะเนี่ย
ทำลายพิจารณา
กูอะ
ขอเดี๋ยวทำไหนก็มาแล้วเดี๋ยวทำความรู้จักกันดีกว่า
พี่ย่าเหรอพี่ย่าเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่เองพี่เอง
อะไร
ใช่
อะไร ไหวเปล่าเราอ่ะ
เน็ตมึงเอาไหวหรือเปล่า
ทำไมเด็กก็ตัวแค่นี้อ่ะทุกคน
เฮ้ยนี่เป็นพี่ย่าตาลบันจริงปะเนี่ย
ตาลบันเนี่ยนะ ดีไม่ชื่อย่ามัตตบะหิวโรตีเลย
เฮ้ย
พูดหมดเลยพี่โลกไหวยื่นโลกไหว
ไม่นาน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 มันจะเจอทีมแบบ friendly friendly ฮาฮาไงปกติไม่ค่อยจะเจอหรอกทีมอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะแบบพิมพ์ด่ากัน
เดี๋ยวมันไม่ชวนหนูเล่นด้วย
อันนี้เจอ
จริงใช่ไหม
จริงครับผม
ดูชื่อตัวละครในเกมกับดูชื่อตัวละครที่เล่นด้วยตามเมื่อกี้ดิ
กูกำลังโลกแป๊บนึงนะ
ตัวละครในเกม
คือกูตัวสั่นตั้งแต่ตอนที่พี่เขาเข้ามาตั้งแต่ลุกเข้ามากันเยอะๆแล้วอ่ะกูตกใจมากไอ้
กูก็งง
ไม่เอากันมาจากไหนวะกูก็เลยเอ๊ะอยู่เข้ามาเต็มเลยไอ้ที่กูตกใจฮะอะไรเกิดอะไรขึ้น
เราปิด IG แล้วเห็นแบบ Discord เอ้ยย่ามี Discord ด้วย
ลุกลานโคตรเร็วอ่ะพื้นที่คนอื่นเนี่ยลุกลานโคตรเร็วเลยกูบอกเลย
มาเลยอ่ะพี่ไอ
อะไรกูว่าอยากรู้อะเนาะกูว่าเข้ามาสวัสดีครับ
โอ้แล้วเข้ามากันเยอะมากหนูตกใจมากโอ้ my god
ไหน
คือกูนั่งวาดรูปอยู่ดีๆกูตกใจมากไอ้
ว่าตอนแรกเรียกว่าเจ้าของดิสมันอ๋อมันรอพวกเราหรือเปล่านะก็เลยเข้ามาดู
เปล่าเขาอยู่ในนี้ตั้งนานของเขาแล้วมึงเสือกเข้ามาเอง
พี่ไอ้ลุกตาม
ไม่คือบางทีอะเข้ามาคุยกับหนูได้นะแบบหนูเหงามากเลยมันไม่มีใครเข้ามาเลยอะ
โอเคเดี๋ยวก็เจอพี่บอยหน่อยแล้วกัน
พี่มี Discord ใช่ไหมพี่ส่งลิงก์ดิสให้หน่อยได้ไหม
ลิงก์ Discord เดี๋ยวพี่ส่งให้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
เปิดไหม
ตำรวจลงพี่ไม่เกี่ยวนะบอกก่อน
ไม่เข้าใจจริงๆเลย